วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เจ๊แพร
อีกทีครับเจ๊อะไร
เจ๊แพรโคตรยำ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเช้านี้นะครับ เพื่อ มุ่งสู่พนัสนะครับชลบุรีนะครับ เราพร้อมหรือยัง ไป ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ไปร้าน เจ๊แพรนะครับ โคตรระยำนะครับ ตอนนี้เราอยู่มอเตอร์เวย์นะครับ มุ่งหน้าชลบุรีนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เจ๊แพรนะครับ ดูป้านะครับ เจ๊แพรนะครับโคตรระยำนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมนะตอนนี้สั่งอาหารแล้ว ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ สั่งอาหารก่อนนะครับ แล้วมารอนะครับ ก่อนเข้าไปนะครับ มากี่ครั้งนะครับ ที่นี่นะครับ
สองครั้งค่ะ
สองครั้ง วันนี้ติดใจนะครับ มาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คิวเรียกเข้าไปแล้วนะครับ
คุณปิน10ท่านครับคุณปิน
ตอนนี้เรามาถึงหรือยังครับ
มาค่ะร้านเจ๊แพรโคตรยำ
เดี๋ยวเซ็นโชว์หน่อย โชว์หน่อย
ยืดมาก
อืม
เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้คือชีสบอล ใครมาถึงเร็วก็ได้
นะ
ใครมาถึงช้าก็ ไม่น่า
มา เริ่มมาแล้วนะครับ ดู ปูไข่ครับ
นี่เลย
อ้าวนึกว่าให้ถ่ายรูป
ข้างตัวเองเลย
เยอะจังเลย อ้าวแซลมอนเด็กเดี๋ยวป้าขอถ่ายรูปก่อนนะ
แซลมอนเดย์
ปูดูปู กรอบนะคะ ไข่เน้นๆ กั้งดูกั้งเนี่ย
กั้งใหญ่มาก
ไข่แมงดา
ก็อยากกินเนาะแต่กินไม่ได้
ไข่ปลาหมึก
นู่นดูไข่ปลาหมึก
โอ้ ใหญ่มาก
เป็นแป้ง
แคงตัวใหญ่ๆ กุ้งสุกกุ้งสด
ถ้ายังไม่ได้เป็นเพื่อน
โอ้ my god
ครับแต่ง่ายๆสุดก็แค่โทรถามครับผมที่ผม
ปลาหมึกเด็ดมาก
ลุยค่ะ
เด็ดไหม พี่ต้ากินปลาหมึกดูปลาหมึกเด็ดมาก
เร็วเร็วเร็วพี่เขาบอกปลาหมึกเด็ดมากนี่หอยมีหอยนางรมด้วยนะ
แต่ปลาหมึกเด็ดจริงบอกเลยเนี่ยใหญ่ไหมล่ะป้า
โชว์
ใหญ่มาก
ชีต้ากินโชว์เลย
เป็นไง
อืม
มันยวบไปเลย
นี่นะ
บาร์บี้
ครับลูก
เปิดไว้ได้นะเปิดไว้ได้นะ
ทำอะไรครับ
ถ่ายแล้วกินเลย
ถ่ายป้าเหรออ๋อโอเค
นะ
ไข่เน้นๆ
คุณบีมสองท่านครับคุณบีม
ฟินมาก
มาป้าดำมาก
เอาตัดออกเลย มันจะมีตัวรีวิว
หัวป้าบัง
จิ้มน้ำยำนะคะ
อ้าว งำ เน้นเน้น ไอ
หมดพี่ตรงนั้นชิ้นนึงปู
ได้เลยครับ
หวานมาก
พอแล้ว
ข้าวโพด
อันนี้คือกินให้หมดได้เลย
ต่อไปแดดดี้ฮะ
น้องเดี๋ยวน้องช่วยถ่ายอีกร้านหนึ่งนะเดี๋ยวป้าพาไปอีกร้านน้องเป็นคนถ่ายนะ โอเคไหม
เครื่องผ้าบีถ่ายก่อนดิ
เนี่ย
เออเครื่องป้าก็มีนี่หว่า
หอยหวาน
เอาไหม ไม่ยากผ้าบี
หวานสมชื่อ
อ้าว
อ่ะ อ่ะ
อาจจะถ่ายไหมล่ะ
ก็บอกว่ามีอีกเครื่อง
เปิดถ่ายคนละเครื่อง
กดแต่เนี่ย
ไม่ต้องเปิด
งำ
บุกขออ้วก
เลยฮะ
หลังจากสู้กันมาสักพักหนึ่งนะครับสภาพที่เหลือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ทั้งปูดองนะครับ ทะเลรวมใช่ไหมทะเลรวม ดูสภาพเป็นไงครับ หมดจริงๆครับ โอ้ สุดยอดครับ มือปราบ อันนี้จ่าธงกินแหลกนะครับ <laughs> หมดจริงๆครับ จานนี้ใหญ่มากนะครับ ดูดิ ยังเกลี้ยงนะครับ สี่คนกำลังดีครับสี่คนกำลังดี แต่คนเดียวแย่ครับสองคนแย่ กำลัง
ไอ้เจ๊วินเอาไปข้างนอก
ครับ วันนี้เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ใช้ได้ไหม
อร่อย
โคตรเลยนะโคตรเลยนะ
โคตรระยำ
โคตรเลยยำเลยอร่อยโคตรเลยยำเลยนะครับ วันนี้หมดเลยนะครับ วันนี้อิ่มท้องกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ
อ๋อแล้วแบบเราจะเช่าต่อไหมขยาย
โอเคฝาก เลยนะ
อืมประมาณอย่างนั้น
ฝากช่องจา
คงยังไม่เช่าหรอกเนี่ย
แล้วก็ จา
อืม
มาเที่ยวแล้วก็ เจ๊แพรโคตรระยำ
ทำไมมันจะย้ายไปนู่น
นะครับ แล้ว
ตรงนั้นมันเป็นสองห้องหรือเปล่า
ซิต้าพูดเลยหน่อย วันนี้เป็นไงอาหารเป็นไงบ้าง
มันจะย้ายไปเอาสองห้องหรือเปล่า
อร่อยมาก
ตรงนั้นมันมีสองห้องอยู่นะ
แล้วฝากช่องอะไรของลุง
ฝากช่อง จ่าธงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ
กด subscribe
ตับตะไคร้
นะ กดไลค์กดแชร์ด้วย
ไคร้
จากคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ